ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ อย่าเพิ่งถวายน้ำบนหิ้งพระให้รู้หกข้อนี้ก่อนถึงจะดี อานิสงส์สูง ท่านผู้ฟังคะหลายคนน่าจะเคยได้ยินจากคุณตาคุณยาย หรือคนเฒ่าคนแก่ที่อยู่ในบ้าน ว่าการถวายน้ำหิ้งพระอย่าให้ขาดหรืออย่าให้แห้งโดยเด็ดขาด เพราะอานิสงส์ของการถวายน้ำหิ้งพระดังกล่าวมีความเชื่อกันว่าจะทำให้คนคนนั้นมีความสุขความเจริญสะอาดบริสุทธิ์เหมือนดั่งน้ำที่ถวายค่ะ อย่าเพิ่งถวายน้ำให้รู้หกข้อนี้ถึงจะดี หนึ่ง น้ำดื่มที่ควรนำมาถวาย น้ำดื่มที่ควรนำมาถวายควรเป็นน้ำจากขวดที่เพิ่งเปิดไม่เคยมีการดื่มมาก่อน หรือน้ำสะอาดจากก๊อกน้ำที่กรองมา สอง ภาชนะที่ใส่ ภาชนะที่ใส่ต้องเป็นแก้วที่ไม่เคยใช้งานมาก่อน และเมื่อใช้งานเสร็จทุกครั้ง ก็ควรล้างทำความสะอาดก่อนที่จะเติมน้ำใหม่ทุกวันค่ะ สาม น้ำเก่าถวายเสร็จแล้วดื่มได้หรือไม่ น้ำเก่าเมื่อถวายเสร็จแล้วควรลาไม่ควรดื่มให้นำไปรดน้ำต้นไม้หรือกรวดน้ำค่ะ สี่ ควรถวายน้ำบนหิ้งพระกี่แก้ว แนะนำให้ถวายสามแก้วอันเป็นการระลึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมชีวิตให้มีแต่สิ่งดีๆ ห้า ต้องเปลี่ยนน้ำถวายบนหิ้งพระทุกวันหรือไม่ ควรเปลี่ยนน้ำบนหิ้งพระทุกวันให้ใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอค่ะเพราะการเปลี่ยนน้ำเปรียบเสมือนการนำทรัพย์เข้าบ้านต้อนรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในบ้านทุกวัน โดยห้ามปล่อยให้น้ำแห้งโดยเด็ดขาด เพราะการที่น้ำแห้งก็เปรียบเสมือนชีวิตที่แห้งเฉาขาดความสดชื่นขาดความอุดมสมบูรณ์การเงินติดขัด แนะนำว่าให้เปลี่ยนน้ำถวายพระทุกวัน และควรจะเติมน้ำให้เกือบเต็มแก้วอยู่เสมอเพื่อการเงินที่ดีค่ะ ทั้งนี้หากไม่สะดวกในการถวายน้ำทุกวัน แนะนำว่าให้ถวายน้ำทุกวันพระ หรือวันพฤหัสบดี หรือตามวันเกิดของท่าน เพื่อให้เกิดความสบายใจ แต่ที่สำคัญควรมีการถวายน้ำพระอย่าให้ขาดเท่านั้นพอ หก ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการถวายน้ำหรือเปลี่ยนน้ำพระคือช่วงเช้าค่ะ เวลา หกนาฬิกาจะเสริมเรื่องโชคลาภที่ดี เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีเสริมเรื่องการเงินที่ดี เวลา เจ็ดนาฬิกาเสริมเรื่องการงานที่ดีค่ะ ทั้งนี้หากไม่สะดวกช่วงเวลาที่แนะนำก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ที่สำคัญคือไม่ควรถวายน้ำพระเกิน สิบโมงเช้า ถือเป็นการเริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคลเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆในวันนั้น อานิสงส์การถวายน้ำพระสิบประการที่จะได้รับ หนึ่ง คล่องแคล่วว่องไว สอง มีชื่อเสียง สาม มีความสะอาดบริสุทธิ์ สี่ ปราศจากความกระหาย ห้า มีบริวารมาก หก มีอายุยืนยาว เจ็ด มีผิวพรรณผุดผ่อง แปด มีพละกำลัง เก้า มีปัญญามาก และ สิบ มีความสุขความเจริญ การถวายน้ำบนหิ้งพระควรเป็นน้ำดื่มปากขวดที่เรายังไม่ดื่มมาก่อน หรือเปิดจากก๊อกเครื่องกรองน้ำโดยตรง ในขณะที่เราถวายน้ำต้องจับแก้วด้วยสองมือ ยกขึ้นเหนือศีรษะเล็กน้อย น้อมถวายด้วยความศรัทธา กายของเราก็จะน้อมตามใจไปด้วยอย่างแน่นอนค่ะ ให้ตั้งจิตประดุจหนึ่งว่า พระพุทธองค์ประทับนั่งอยู่ตรงหน้าเราผู้ถวายน้ำ หลังจากนั้นก็ให้กล่าวคำถวายน้ำพระ ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุล ขอน้อมถวายน้ำดื่มนี้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสักการะบูชา น้ำพระทัย อันเต็มเปี่ยมไปด้วยปัญญา เปี่ยมด้วยความบริสุทธิ์ พระเมตตาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์โปรดรับน้ำดื่มนี้จากข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ ท่านผู้ฟังคะ ในยุคนี้มีการทำข่าวให้คนเสื่อมศรัทธา จนไม่อยากทำบุญ ทั้งๆที่ความจริง พระดีๆก็ยังมีอีกมากค่ะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวพุทธจำนวนมาก หันหน้าออกวัด งดการทำบุญ ทอดทิ้งพระเณรให้อยู่กันอย่างยากลำบาก และถ้าเราปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ต่อไป ก็ยากที่พระดีๆจะทำการเผยแพร่พระพุทธศาสนาได้อย่างสะดวก เพราะเหตุนี้คนทำบุญกับวัดจึงน้อยลงมาก แม้แต่ค่าน้ำค่าไฟวัด เงินบำรุงวัดขั้นพื้นฐาน บางวัดก็ยังขาดแคลน แท้จริงแล้วเรื่องราวความเข้าใจผิด หรือแม้แต่การแอนตี้พระ เป็นเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยพุทธกาลค่ะ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังเจอ เจอถึงขั้นที่ว่ามีคนแอนตี้ท่านกันทั้งเมือง และมีคำสั่งจากชนชั้นปกครอง ห้ามชาวเมืองทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งถ้าใครฝ่าฝืนมีโทษหนักถึงชีวิต แต่ในสมัยนั้นก็มีนางทาสหญิง ผู้เป็นสัมมาทิฏฐิคนหนึ่ง ยอมเอาชีวิตเข้าแลก ฝ่าฝืนคำสั่ง เพราะเธอเห็นถึงโอกาส ที่จะเอาบุญที่ทำกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปพลิกชีวิตเธอให้ดีขึ้นในภพชาติต่อๆไปค่ะ เธอจึงตัดสินใจเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยามที่ท่านขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีวิต ดังเรื่องราวต่อไปนี้ค่ะ ในครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านำคณะพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก เสด็จไปยังหมู่บ้านของพราหมณ์ที่ชื่อทูนะ ซึ่งเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความตระหนี่ถี่เหนียวมาก พอพราหมณ์ทูนะรู้ว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมาก็วางแผนทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ท่านเสด็จมาได้ โดยเอาเรือข้ามฝั่งไปซ่อน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมคณะพระภิกษุก็ใช้อภิญญาญาณเหาะข้ามแม่น้ำมายังฝั่งหมู่บ้านได้ จากนั้นพราหมณ์ทูนะก็ได้สั่งให้ชาวบ้านช่วยกันทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของความเป็นอยู่ทั้งหมด แม้แต่บ่อน้ำก็ถูกสั่งให้ถมทุกบ่อ เหลือไว้เพียงบ่อเดียวสำหรับพวกตนเองเท่านั้น เพื่อไม่ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ฉันน้ำแม้แต่หยดเดียว แล้วก็จะได้เสด็จออกไปจากที่นี่โดยด่วนที่สุด จากนั้นพราหมณ์ทูนะก็ได้สั่งทุกคนว่าถ้าเห็นสมณโคดมที่ใดก็ห้ามเข้าไปสักการะบูชา ห้ามถวายของทุกๆอย่าง หรือแม้สมณโคดมจะมาถึงประตูบ้าน ก็ห้ามถวายอาหารใดๆทั้งสิ้น และถ้าใครขัดขืนไม่ทำตามคำสั่งจะต้องโทษหนัก ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครกล้าที่จะให้ความช่วยเหลือใดๆกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย แม้แต่หญิงทาสีจำนวนมาก ที่เดินเหินผ่านไปมาก็ทำตาปริบๆแม้จะเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ร้อนหิวกระหายน้ำเพียงใดก็ตาม จนกระทั่งมีนางทาสหญิงผู้หนึ่งที่เป็นภริยาของพราหมณ์คนหนึ่ง อดรนทนไม่ไหว ที่จะเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ผู้เหนื่อยล้าหิวกระหายจากการเดินทางไกล จึงตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ยอมเอาน้ำในหม้อที่เทินไว้บนศีรษะเข้ามาน้อมถวายแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยจิตอันเลื่อมใส ซึ่งนางคิดว่าเอาเถิดวันนี้เรายอมตาย แต่จะไม่ยอมปล่อยให้โอกาสที่ได้เจอเนื้อนาบุญอันเลิศนี้หลุดออกไป หากเราไม่ฉวยโอกาสถวายน้ำท่านในยามที่ท่านขาดแคลนในยามท่านทุกข์ยากขนาดนี้ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ถวาย และเมื่อเราไม่ได้ถวายเมื่อไหร่ เราจะได้ที่พึ่งแห่งตน และหลุดพ้นจากความยากลำบากเช่นนี้ไปได้ การที่เราได้ถวายน้ำดื่มกับพระศาสดาและพระภิกษุสงฆ์แม้ชาวบ้านจะรุมประชาทัณฑ์ถึงตายก็ยอมเพียงขอให้บุญนี้เป็นของเรา อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไป เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นจิตอันเลื่อมใสของนางจึงทรงอนุเคราะห์กรองน้ำล้างพระหัตถ์ และพระบาทแล้วเสวยน้ำดื่มแต่ด้วยพุทธานุภาพก็เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น น้ำในหม้อไม่พร่องลดลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว และพอนางเห็นอย่างนั้นก็ยิ่งเลื่อมใสในอานุภาพของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วรีบจัดแจงน้ำมาน้อมถวายแด่พระภิกษุทั้งหลายจนครบทุกรูป และเมื่อถวายเสร็จน้ำในหม้อก็ยังเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ดังเช่นเดิม แต่อนิจจาพอนางกลับบ้านเมื่อสามีทราบว่า นางเอาน้ำไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็โกรธนางมากถึงขั้นทุบตีนางจนชีวิตสิ้นลง แต่ด้วยอานิสงส์ที่นางทำนั้นยิ่งใหญ่มาก เพราะถือเป็นทานที่ทำได้ยากยิ่ง เพราะต้องแลกด้วยชีวิตนี้เอง จึงทำให้นางไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีมหานาวาวิมาน มีทิพยสมบัติอันโอฬารใหญ่โตรองรับทันที ในขณะที่นางตื่นเต้น ปลื้มกับอานิสงส์ผลบุญ และชื่นชมสมบัติอยู่นั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเรียกพระอานนท์ให้ไปตักน้ำ ซึ่งพระอานนท์ก็กราบทูลกลับไปว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า บ่อน้ำถูกพวกพราหมณ์ถมหมดแล้ว พระเจ้าข้า แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงยืนยันพระดำรัสเดิม ด้วยเหตุนี้พระอานนท์จึงรีบเอาบาตรไปที่บ่อน้ำที่ถูกถมแล้ว และทันใดนั้นเองด้วยพุทธานุภาพ น้ำในบ่อก็เอ่อล้นขึ้นมาจนท่วมนองหมู่บ้าน จากเหตุการณ์นี้เองทำให้พวกพราหมณ์ตกใจมาก รู้สึกผิดถึงการกระทำที่ได้ล่วงเกินพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้หมดกิเลส จึงพากันมากราบขอขมา พระบรมศาสดา และพอขอขมาเสร็จ น้ำที่ท่วมก็พลันหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ จากพุทธานุภาพที่ชาวบ้านเห็นประจักษ์กับตานี้เอง จึงทำให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนพากันจัดแจงถวายมหาทานครั้งใหญ่ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคณะสงฆ์ทั้งหมดด้วยความปลื้มปีติอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ในขณะที่ชาวบ้านกำลังทำบุญกันนี้เอง เทพธิดาที่เพิ่งขึ้นสวรรค์ไป เพราะผลบุญจากการถวายน้ำก็ได้ลงมาเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย จึงทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอานิสงส์ผลบุญของนางให้ชาวบ้านได้ฟัง และอนุโมทนายกย่องในการเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างกุศลของนาง ท่ามกลางพุทธบริษัททั้งหลาย จนทำให้มหาชนเกิดความปิติ และเชื่อมั่นในผลแห่งบุญในการถวายน้ำฉันน้ำใช้ และการถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกัน ท่านผู้ฟังคะ จากเรื่องราวในพระไตรปิฎกนี้เอง เราจะพบว่าการถวายน้ำฉันน้ำใช้ในยามที่ขาดแคลน มีอานิสงส์อันไม่มีประมาณจริงๆ ดังนั้นก็ขอเชิญชวนชาวพุทธเข้าวัดทำบุญ ชักชวนกันไปถวายค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญบำรุงวัด เพื่อต่อลมหายใจให้กับพระพุทธศาสนา ได้ดำรงอยู่คู่โลกนี้ต่อไป ในเมื่อเรานับถือศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาแห่งดวงปัญญา เราก็ควรใช้ดวงปัญญา คือไม่ควรฟังข่าวเพียงด้านเดียว แล้วเชื่อว่าพระไม่ดีไปซะหมด จนทำให้เราหยุดทำบุญค่ะ ทั้งๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่เคยสอนให้เราหยุดทำบุญเลย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ เพราะการหยุดทำบุญจะเป็นผลร้ายกับเราเอง เนื่องจากสายสมบัติกลางดวงบุญเราจะถูกตัดรอน ทำให้วิบากกรรมเก่าที่เคยทำมาในอดีต ตามมาส่งผลได้ง่าย และที่สำคัญ การที่เราทำบุญไม่ต่อเนื่อง จะมีอิทธิพลต่อชีวิต ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า เช่น ขณะที่เรามีชีวิตที่รุ่งเรือง อยู่ๆก็เกิดตกต่ำ หรือถ้าเรารวย เราก็อาจจะรวยแบบไม่ต่อเนื่อง และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทานค่ะ การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ